ช่ไหมคะ อนิจจตาทุกขตา อนัตตตาธรรมทิตตาธรรมนิยามตาอิทัปปัจจยตาสุญญตาตถตาแปดตาแล้วก็เรียกว่าตามลำดับตามลำดับที่ได้เห็น มาตามลำดับถึงความเป็นจริงของสัจธรรมก็เกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัด ในความยึดมั่นถือมั่นที่เคยเป็นเคยมี เรื่อยมา จนกระทั่งบังเกิดความสลัดคืน คือสลัดคืนสลัดคืนกลับไป อยู่เคยอยู่ที่ไหนก็กลับไปอยู่ที่เดิมไม่เกี่ยวข้องอีกแล้วก็เคยอยู่กับธรรมชาติก็กลับไปอยู่ธรรมชาติจะไม่ยึดมั่นถือมั่นเกี่ยวข้องอีกต่อไป แล้วในที่สุด องค์ประกอบที่สำคัญที่จะทำให้อตัมมยตาอยู่ได้ อย่างมั่นคงก็คือความคงที่ ก็หมายถึงความคงที่ของจิตอย่างที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้อีกต่อไป ไม่มีอะไรที่จะมาเปลี่ยนแปลงจิตนี้ให้ออกไปจากความถูกต้องในหนทางธรรม ที่ได้มองเห็นด้วยปัญญาที่สว่างยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นมาตามลำดับ นี่คือองค์ประกอบที่จะทำให้เกิดอตัมมยตาขึ้นภายในใจ ฉะนั้นลักษณะของอตัมมยตาก็คือเป็นลักษณะที่ของจิตที่ไม่ถูกอะไรจับยึดไว้หรือปรุงแต่งได้นี่เป็นลักษณะของจิตที่มีอตัมมยตานะคะ จะไม่ถูกอะไรจับยึดหรือปรุงแต่งได้ จะอยู่เหนืออำนาจของสิ่งคู่ หรืออยู่เหนืออำนาจของความเป็นบวกความเป็นลบ คือความเป็นสิ่งคู่ไม่บังเกิดเลยมีจิตที่อยู่ในตรงกลางเป็นมัชฌิมาปฏิปทา เรียกว่าเป็นจิตที่อยู่เหนืออภิชฌาและโทมนัส จะไม่มีอะไรมากระทบทำให้เกิดความหวั่นไหว หรือว่าเศร้าโศกเสียใจอีกต่อไปเป็นจิตที่นิ่งสนิท เพราะฉะนั้นอาการของอตัมมยตาจึงเป็นอาการที่จะไม่มีการผูกพันกับสิ่งใดเลย ไม่มีการผูกพันกับสิ่งใดเลย ไม่ติดแล้วก็เมื่อไม่ผูกพันก็ไม่มีอาการแห่งความทุกข์เกิดขึ้น ฉะนั้น ถ้าพูดถึงความจริงเกี่ยวกับอตัมมยตานะคะก็คือ ไม่มีภาวะแห่งความเป็นผู้ปรุงแต่ง นี่คือคำว่าสังขาร ไม่มีสังขารเกิดขึ้นทั้งใน ลักษณะของความเป็นผู้ปรุงแต่ง หรือถูกปรุงแต่ง หรือ ภาวะแห่งการปรุงแต่ง สิ้นสุด สังขารดับสนิท สังขารในที่นี้ก็คือสังขารที่หมายถึงการปรุงแต่ง ดับสนิทไม่มีอะไรที่จะมาปรุงแต่งอีกได้ ท่านอุปมา อตัมมยตาว่า คือจิตที่มีที่เป็นอตัมมยตาที่มีอตัมมยตานะคะ ว่ามีลักษณะเหมือนกับเพชร ท่านถือว่าเพชรนี่เป็นสิ่งที่มีคมมาก เอ่อแข็งมาก แข็งที่สุดมั่นคงที่สุดแกร่งกล้าที่สุดไม่มีสิ่งใดมาตัดเพชรได้แต่เพชรสามารถตัดใช้ตัดสิ่งอื่นได้ เพราะฉะนั้นท่านจึงอุปมาจิต ที่มีอตัมมยตาที่ว่าเป็นจิตที่มีภาวะแห่งความเป็นผู้ ไม่ถูกปรุงแต่ง ไม่ปรุงแต่ง แล้วก็มีไม่มีภาวะแห่งการปรุงแต่งเกิดขึ้นอุปมาเหมือนเพชร ฉะนั้นเมื่อเราพูดมาถึงตรงนี้ก็เรียกว่า ได้บังเกิดเป็นเก้าตาขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ตั้งแต่อนิจจตา ทุกขตา อนัตตตาธรรมัตถิตตา คือการตั้งอยู่ตามธรรมดาธรรมนิยามตา ความเป็นไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมดาตามธรรมชาติอิทัปปัจจยตาความเป็นเหตุปัจจัยอาศัยกันและเกิดขึ้นนี่หกแล้วนะคะ สุญญตาความว่างจากตัวตนเจ็ดตถตาความเป็นเช่นนั้นเองแปดอตัมมยตาความไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นอีกต่อไปเก้า เจ้าพระคุณท่านอาจารย์สวนโมกท่านจะเรียกว่านี่คือเก้าตา ถ้าหากว่าจะปฏิบัติธรรมพัฒนาปัญญาก็ควรจะพัฒนาให้เห็นไปตามลำดับ ตั้งแต่อนิจจตาไปจนกระทั่งถึงอตัมมยตา คือความที่ไม่เอาอะไรเลยจิตนี้นิ่งสนิทดับ ดับความรู้สึกเกี่ยวเกาะทั้งปวงก็เป็นจิตที่อยู่เหนือความรู้สึกแห่งความเป็นตัวตนเหนือสังขารการปรุงแต่งเหนือการยึดติดในสิ่งคู่ ก็เป็นจิตที่มีการพัฒนาอย่างถึงที่สุด หลังจากการปฏิบัติมาตามลำดับดังนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อจิตที่ปฏิบัติมาตามลำดับดังนี้ก็ย่อมจะเกิดนิพพานญาณ นิพพานญาณก็คือความรู้ที่เป็นไปเพื่อนิพพานตามลำดับอีกเหมือนกัน ก็คือมีความรู้สึกเย็นสนิทแล้วก็สงบแล้วเข้าถึงความเป็นจริงที่ถูกต้องตามลำดับยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น มีความหนักแน่นอยู่ในสิ่งนี้คือในความรู้ที่ถูกต้องตามความเป็นจริงไม่มีหวั่นไหวไปอื่น เมื่อนิพพานญาณคือความรู้ที่เป็นไปเพื่อนิพพานเกิดขึ้นเช่นนี้แล้ว ก็ย่อมจะเกิดนิพพิทา นิพพิทาก็คือความรู้สึกเบื่อหน่ายหรือเหนื่อยหน่ายในสังขารทั้งปวงไม่ว่าอะไรทั้งนั้นที่เข้ามาเกี่ยวข้องหรือที่เคยเกี่ยวเกาะยึดมั่นมันเกิดเหนื่อยหน่าย ก็รู้ว่ามีรู้ว่าเป็นแต่ว่าไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นนะคะแต่จะค่อยๆมีความรู้ว่าก็มีไปเป็นไปตามหน้าที่อย่างนั้นเองจิตก็ไม่ร้อนรนมันมีแต่นิพพานญาณที่บังเกิดความสงบเย็นขึ้นตามลำดับ และเมื่อมีนิพพิทาความเหนื่อยหน่ายในสังขารทั้งปวงเกิดขึ้น ก็จะบังเกิดวิราคะตามมา วิราคะก็คือความจางคลายคือความคลายกำหนัดจากสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ว่าเป็นสิ่งที่รักที่สุดเทิดทูนที่สุดที่เคยเป็นเพียงใดบัดนี้จางคลายจางคลายยิ่งขึ้นไปตามลำดับจนกระทั่งถึงนิโรธ ก็คือความดับ ดับแห่งความที่เคยยึดมั่นถือมั่นนะคะ แล้วทีนี้ก็จะถึงซึ่งวิมุตติวิมุตติความหลุดพ้นจากสิ่งที่เคยยึดมั่นถือมั่น ตอนนี้หลุดออกมา แล้วก็ค่อยๆหลุดคือหลุดทีแรกก็อาจจะหลุดทีละน้อยนะคะเหมือนกับเราแกะสะเก็ดเนี่ยมันยังออกไม่หมดแต่เสร็จแล้วมันก็จะล่อนออกหมดเรื่อยๆจนผลที่สุดก็จะมีวิมุตติญาณทัศนะ วิมุตติญาณทัศนะก็คือ เกิดความรู้ชัดขึ้นมาในจิตเองนะคะจิตของผู้ใดก็ผู้นั้นนะคะไม่มีใครมาบอกกันได้หรือทำแทนกันได้ เกิดความรู้ขึ้นมาเองว่าจิตนี้หลุดพ้นแล้วจากความยึดมั่นถือมั่นทั้งสิ้นทั้งปวงอย่างสิ้นเชิงเลย เพราะฉะนั้นเมื่อมาบังเกิดวิมุตติญาณทัศนะขึ้นก็แน่นอนที่สุดสิ่งสุดท้ายที่บังเกิดขึ้นอย่างเต็มที่ภายในจิตนั้นก็คือสิ่งที่เรียกว่าพระนิพพานนั่นเอง คือความเย็นอันเกิดจากความดับสนิท แห่งความทุกข์หรือสิ่งที่เรียกว่าความทุกข์ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าผู้ปฏิบัติธรรมผู้ใดนะคะ พยายามที่จะศึกษา ทั้งหมดของพระธรรมดังที่ได้กล่าวมาแล้วคราวที่แล้วแล้วก็คราวนี้นะคะ ที่ต้องรู้เป็นพระธรรมที่ต้องรู้เพื่อดับทุกข์ ก็แน่นอนที่สุดแหละค่ะถ้าปฏิบัติมาเรื่อยตามลำดับตั้งแต่เริ่มจากพระรัตนตรัยจนกระทั่งถึงก้าวตาจนเกิดวิมุตติญาณทัศนะพระนิพพานก็ย่อมบังเกิดขึ้นเองตามเหตุตามปัจจัยตามธรรมชาติไม่หนีไปไหนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะเสนอว่าก็ขอลองดูนะคะนำเอาแผนผังนี้ไปลองใคร่ครวญดู แล้วก็ลองศึกษาทำความเข้าใจอย่างชัดเจนทีละขั้นละขั้นละขั้นไปแล้วก็เอามาทบทวนเพื่อให้เกิดการปฏิบัติสอบสวนทบทวนจนจะแจ้ง แล้ว ทั้งหมดของพระธรรมที่ต้องรู้เพื่อดับทุกข์ได้ย่อมบังเกิดขึ้นในจิต แล้วท่านผู้นั้นก็จะมีธรรมะสถิตอยู่ชั่วนิรันดร์แล้วก็เป็นธรรมะบังเกิดขึ้นที่เนื้อที่ตัวความสุขสงบเย็นหรือชีวิตอันประเสริฐของความมีชีวิตปกติ ก็ย่อมบังเกิดขึ้นแต่ผู้นั้นอย่างแน่นอน ธรรมสวัสดีค่ะ
พุทธทาสจักอยู่ไปไม่มีตาย แม้ร่างกายจะดับไปไม่ฟังเสียง ร่างกายเป็น ร่างกายไปไม่ลำเอียงนั่นเป็นเพียงสิ่งเปลี่ยนไปใน เวลา พุทธทาส คงอยู่ไป ไม่มีตาย